สวัสดีตอนเช้านะครับทุกคนนะครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับจากโชคกมล คลิปนี้ก็จะอยู่กับ <coughs> นาข้าวเหมือนเดิมนะครับ จะพามาดูนาข้าวนะครับหน้าเขา ช่วงนี้เป็นช่วงที่ เกษตรกรเขาเฮ็ดหน้าเขานะครับนี่ครับนาข้าว เห็นบ่ครับ หน้าเขาหน้าเดิมตรงที่เดิมที่ผม เคยลงคลิปจะมาอัปเดตให้เบิ่งนะครับ คือข้าวตายนี่ข้าวตายนะครับ จากการปุ๋ย ขืนขิน นะครับ ใส่ปุ๋ยไม่ถูกวิธีนะครับทุกคน นี่ครับ แต่แปลงเดียวกัน ใส่ปุ๋ยถูกวิธีนี่ครับ เป็นหยังคือถูกวิธีครับ ก็เพราะว่า น้ำมันเยอะนะครับทุกคนนี่น้ำเห็นไหมครับ นี่น้ำเยอะ ข้าวก็ไม่ตายนะครับ นี่คือวิธีใส่ปุ๋ย อย่างถูกต้องนะครับ การใส่ปุ๋ยในนาข้าว ขาดไม่ได้ก็คือน้ำตกเยอะนะครับ ยิ่งเยอะก็ยิ่งดีนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่คือ หน้าข้าวปักดำ หรือ ข้าวกขอสูงนะครับนี่คือข้าวกขอสูงนะครับทุกคนนะครับ นี่ครับไม่ตายครับไม่ตายสักต้นนะครับแปลงนี้ นี่ครับ ถ้าดูใกล้ๆครับนี่ครับ ไม่ตายนะครับ สีใบสีเขียว นี่ครับ ใบนะครับ ใบไม่มีการเป็นสนิมนะครับ ไม่เป็นใบเหลือง นี่ ใครมีน้ำนะครับ นาใครใกล้น้ำจะใส่ปุ๋ย นี่ผมแนะนำนะครับ ให้เอาน้ำใส่เยอะๆยิ่งมากเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับนี่ครับ มันต้องกลัวข้าวมันสูงครับทุกคนนะครับ ถึงมันสูงมันก็ดีนะครับ ถึงมัน สูงก็ ดีนะครับเพราะว่า มันบล่มนะครับ นี่ครับ นี่คือ วิธีใส่ปุ๋ยข้าวนะครับ แปลงนี้นะครับ ส่วนแปลงนี้นะครับ นี่ครับ ผมลงให้เบิ่งอีก ที่นะครับ เมื่อวานนี้ครับผมลงไปหนึ่งคลิปนะครับ นี่ครับ ช่วงค่ำๆนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวที่ปุ๋ยขึ้นกินคือแปลงนี้ นี่ครับ กุดไปเลยครับ ตรงที่มันตาย นะครับ กุดไปเลยนะครับ นี่ครับ ลงให้เบิ่งช่วงนี้ เป็นช่วงกำลังใส่ปุ๋ยนะครับ จะลงวิธี การใส่ปุ๋ยนะครับ เบิ่งเป็นประสบการณ์ สำหรับผู้ใดหว่านปุ๋ยข้าวในนาข้าวน้ำหน่อยนะครับ นี่ครับ เห็นบ่ครับ นี่ครับ ใบมันตาย ต้นตายมันก็ตายไปเลยนะครับ นี่ครับ ตายครับ ตายเป็นวงกว้างเลยครับ โดยเฉพาะจุดนี้นะครับ จุดนี้ จุดนี้น้ำหน่อยที่สุดนะครับ เพราะว่าจุดนี้มันสูง นะครับ ตรงขอบขั้นหน้านะครับ มันจะมีน้ำมันจะบ่ตายนะครับ พอเวลาเราหว่านปุ๋ยนะครับ เขาจะหว่านในกลางคันนานะครับ อ่า นี่ กลางแปลง นี่ครับ เดินไปหว่าน ตรงคันนามันจะไม่ค่อยถูกปุ๋ยนะครับ ไม่ใช่ถูกแต่ตรงกลางนะครับ เห็นไหมครับ ตัวกลางนี่ ต้นเขาต้นหน่อยนะครับ บ่งาม แต่ว่าข้างคันนาต้นใหญ่นะครับ ต้นน้อยจะตายนะครับ เพราะว่า มันยังไม่แข็งแรงเท่าไหร่นะครับ ใส่ปุ๋ยปริมาณเยอะ ทำให้ปุ๋ย กินนะครับ นี่ครับ แตกต่างกันริบลิ่วเลยนะครับ เห็นป่ะครับ ระหว่างน้ำหลายกับน้ำน้อยนะครับ นี่ครับ แต่ว่าก็ฟื้นนะครับ แต่ว่าเขาก็กอหน่อยนะครับ เพราะว่าปักดำวันเดียวกันนะครับ ทุกคนผมข้างใต้ที่ผม ลงคลิปเมื่อกี้นี่ครับ นี่นะครับ นี่ แปลงไต่ สวยงามนะครับ เขาเพิ่น แต่แปลงนี้ครับ บ่งามนะครับ เพราะว่ามันตายนะครับ แต่ว่าก็บ่เป็นหยังนะครับ มันก็ โชคดีที่มีน้ำนะครับ น้ำคลอง เขาปล่อยน้ำคลองมา น้ำคลองไหลเข้านะครับ เฮ็ดให้ ปุ๋ยจืด ข้าวก็มีโอกาส ฟื้นได้นะครับ นี่ครับ นาข้าวนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับทุกคนนะครับ คลิปดีๆมีประโยชน์นะครับ ใครจะใส่ปุ๋ยในนาข้าวนะครับนี่ครับ ก็เข้าไปติดตามดู คลิปวิดีโอย้อนหลังของผมได้นะครับ วิธีใส่ปุ๋ยข้าวนะครับ แบบไหนได้ผลผลิตดีนะครับ ลองแนะนำเอาไปใช้นะครับทุกคนนะครับ ผมทดลองเองนะครับ ถึง มาบอกกับทุกคนนะครับนี่ครับ นี่ครับ วิธีใส่ปุ๋ยข้าวนะ